นะคะ
ครับดอก
วันนี้ได้เจอลุงติ๊ก คอกติ๊กควายไทยนะคะ ขอสอบถามลุงติ๊กเกี่ยวกับรายละเอียดของไอ้ พวกตัวเด็กๆที่จองเอาไว้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับ เขาก็หนาดีขาใหญ่ ดอกเขาก็ดีครับ
อืม
ครับเนี่ย
ตัวควายเผือกสโนไวท์นะคะ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็กระเบนหางก็ดี
อืม
หนาครับ
แล้วในส่วนของตัวผู้ตัวแจ็คพอตเนี่ยคะ
ตัวผู้โครงสร้างดีครับโครงข้างทรงทรงโครงสร้างดี ขายาว
อืม
เขาก็เปิดดีครับ รูปร่างหล่อหน้ายาว
แจ็คพอตมีตัวมีที่ตำหนิมีอะไรไหมคะ
ครับไข่ก็สวย ตอนนี้ไม่มีฮะ มีอย่างเดียว เขาผอมผ่านอาหารน้ำท่วม
อ๋อ ตอนนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับครับน้ำมันท่วม
แต่แต่เรายังบำรุงยัง
โอ้ยแจ๋วเลยครับ
อ่าคาดว่าน่าจะสูงกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ไหมคะเนี่ย
เหนือพ่อเหนือแม่ตัวเนี้ย
เหนือพ่อเหนือแม่นะคะ
ครับความหล่อกันเหนือ
หน้าลุงติ๊ก
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับอีกสองปีมาหาลุงติ๊กหน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อ <laughs>
<laughs> ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> อ่าได้ครับ
อ่า จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ดูดูใต้ท้องเขาเป็นสีชมพู เดินจะไปหาหญ้ากิน แจ็คพอตกับพ่อโชคนะคะ แม่มิ้มนะคะ ความสูงของแม่มิ้มจะอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบกว่านะคะ ตอนนี้แจ็คพอตก็ความสูงเริ่มจะไต่ระดับขึ้นไปจะใกล้เคียงแม่แล้วนะคะ ลงน้ำกันแล้ว ใต้ท้องใต้ขาจะออกเป็นสีชมพูสีแดงนะคะ ลงน้ำไปแล้ว ในน้ำเขียวๆนี่คือผำนะคะ